งานวิวาห์ค่ะ ของคู่รักสุดหวานของคุณโบวี่อัฐมากับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงค่ะ คุณปู คือคู่นี้เนี่ยก็เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับวันดีๆซึ่งเขามีกำหนดการที่จะจัดงานแต่งนะคะ
อืม
ในวันที่ 8 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะทุกคนค่ะ หลังฝ่ายชายเนี่ยได้คุกเข่าขอแต่งงานนะคะ ไปเมื่อช่วงวันเกิดค่ะของคุณโบวี่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ คุณโบวี่เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตภาพเป็นสถานที่การจัดงานแต่งงานค่ะ
อืม
อยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยให้เราเนี่ยได้เห็นกัน นี่พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ามา survey โรงแรมที่จะจัดงานแต่งคนอื่นจัดริมทะเลเยอะแล้ว ขอจัดในหุบเขาแล้วกันจะได้แตกต่าง โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ บรรยากาศโรแมนติกมีมนต์เสน่ห์มากเลย จริงๆ ตอนจัดงานวันเกิดก็จัดที่นี่แหละ แต่ตอนนั้นโซนโรงแรมเขายังไม่เปิด นี่ค่ะทุกคนค่ะ
อืม
แล้วแต่ละรูปบอกเลยว่าเฮ้ยสวยจริง
น่าไปมากใช่น่าไป
โรแมนติกมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เป็นยังไง โอ้โห
โหสวยเนาะวิวแบบสวยมาก
ท่ามกลางขุนเขาวิวดีมาก แล้วจัดเดือนธันวา
อากาศน่าจะแบบเย็นๆหน่อยเนาะ
ความโรแมนติกมาอากาศดีๆ
อืม
ณวันนั้นคงแบบตลบอบอวนไปด้วยแบบโอ้โห มีทั้งความรัก มีทั้งลม โอ้โห ขุมเขาที่มาห้อมล้อมเต็มไปหมดดูดิ
อืม
สวยมา
น่าไปน่าไปมาก
ก นะคะทุกคนค่ะ เอาจริงก็วิวหลักล้านเหมือนกันนะแต่ขออนุญาตถามว่า
เนาะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
เออ
นี่นะคะ ซึ่งจริงๆที่นี่เนี่ยก็มีความพิเศษเช่นกัน เพราะว่าเป็นสถานที่ที่คุณโบวี่เนี่ยเคยถูกคุณปูเนี่ยขอแต่งงานอีกด้วย
เออ
โอ้โห ก็ขอที่นี่ก็แต่งมันซะที่นี่เลยแล้วกัน
แต่งที่เออก็ดีนะ
นะคะ ก็อีกไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ถึงเดือนด้วยที่เขาจะแต่งงานกันแล้วนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวคงจะมีภาพอะไรต่างๆ ออกมาอัปเดตอีกเยอะแยะแหละ ไม่ว่าจะเป็นชุดงานแต่งอาจจะมีให้ได้เห็นกันบ้าง
อืม ใช่พรีเวดดิ้งเรายังไม่เห็นเลยเนาะ
spoil ออกมานิดๆใช่พรีเวดดิ้งที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ดูดิ
เออก็ไม่แน่ไม่แน่
สวยมากนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ
ใช่ ค่ะ